วันนี้เราก็จะมาเพาะเมล็ดบอนสี ด้วยขุยมะพร้าวกับทรายนะคะ วางเมล็ดบอนสีหรือโรยก็ได้ค่ะ วาง วางแล้วก็วางลงไปเลยค่ะ อย่าให้เมล็ดจมนะคะ วางลงไปเลยค่ะ ทีละเมล็ด ถ้าขยันนะคะ ถ้าไม่ขยันก็โรยลงไปเลยค่ะ แต่ของเรา เราอยากให้มันแบบเป็นระเบียบ เราก็เลยจะเรียงทีละเมล็ดค่ะ วางลงไปเลยค่ะ ขออภัยนะคะ พอดีถ่ายเองค่ะ แล้วก็เพิ่งฝึกหัดด้วย ยังไงก็ติชมกันมาได้นะคะ เมล็ดบอนจะมีแบบเมล็ดที่เล็กมากนะคะ จะเป็นสีขาวๆขุ่นๆค่ะ พอเราเรียงเสร็จแล้วโรยหรือโรยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำมาฉีดค่ะ เอาน้ำมาลดหรือมาพรมหรือเอาฟอกกี้ฉีดก็ได้นะคะ แต่ของเราไม่มีฟอกกี้ค่ะ แบบบ้านๆเลยเราก็เอาน้ำพรมเอา พรมแบบนี้นะคะ พรมแบบนี้เลยค่ะ พอพรมเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาไว้เลยค่ะ ปิดไว้เลยนะคะ ปิดฝาไว้แบบนี้ค่ะ อีก สิบวันเราจะมาดูความเปลี่ยนแปลงกันนะคะ ว่างอกขนาดไหน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ค่ะ ถ้ามีอะไรติชมก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ